นะครับ ผมจะถ่ายทำ ไลฟ์สดให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านหรือว่าครูบาอาจารย์ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับ ขุนแผน ทรงพล ใหญ่นะครับ แต่เป็นพิมพ์กลางนะครับ ทรงพลนะครับไม่ใช่ยอดขุนพลนะครับ ทรงพลใหญ่นะครับแต่เป็นพิมพ์กลางนะครับไม่ใหญ่นะครับพอดีพอดีเลยนะครับ ผมจะจับให้ดู นะครับ ดูกันก่อนนะครับแท้เลยนะครับ บ้านกลางนะครับ ทรงพลนะครับ นั่งสมาธินะครับ เป็นของเก่าโบราณดินเก่าโบราณเลยนะครับ พระกุนะครับไม่ใช่ เกจิ ทำมาครับคนโบราณทำมันจะมีขุนแผนมีขุนช้างนะครับ กุบ้านกลางนะครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าพายคู่นิดๆนะครับ ทรงพลนะครับ นั่งสมาธินะครับ ของเก่าเลยนะครับ เก่าโบราณเลยดูด้านหลังนะครับ สุดยอดสวยจริงๆนะครับดินเก่าไม่ใช่ดินเจ็ดป่าช้าทุกวันนี้นะครับดินเก่าโบราณเลยนะครับเป็นของเก่าโบราณเลย นะครับ ดูนะครับ โทรศัพท์นี่ก็เอาดีไม่ได้เลยนะครับ ถ่ายดีไม่ได้ ยังไม่ชัดเลย นะครับเหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ขุนแผนองค์นี้นะครับ คู่องค์นี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยไปแล้วเหลือองค์นี้ นะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ถ้า เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนที่ เอา เช่าบูชาหลวงปู่ทิม ขุนแผนหลวงปู่ทิมไปหรือว่าชอบบ้านกลางอีกก็ โทรได้ตามสบายเลยนะครับ องค์นี้สุดยอดเลยนะครับพุทธคุณแข็งแกร่งแรงฤทธิ์ของเก่าโบราณ กูบ้านกลางนะครับ ทรงพลนะครับ นั่งสมาธิสุดยอดนะครับ ตัวนี้จะไม่ตรงกันนะครับ ของบ้านกลางนี่จะ ไม่ตรงกันนะครับ สุดยอดนะครับพิมพ์เขา ทำได้ดีจริงๆนะครับ คนโบราณทำนะครับ ดูสิครับ สุดยอดนะครับ ไม่มีกล้องให้ดูนะครับนี่มันโทรศัพท์ไม่ดี โทรศัพท์ มันเก่าแก่เหลือเกิน นะครับถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับทวนทอง101นะครับผมอยู่ร้อยเอ็ดบ้านนอกบ้านนาไม่แพงเหมือนกับในห้างนะครับ ผมบอกเบอร์โทรเลยนะครับ 0809896531 นะครับผมอยู่ร้อยเอ็ดทวนทอง101พิมพ์ว่าทวนทอง101ขึ้นเลยนะครับ ใน YouTube นะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับ ที่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนได้ชมได้ดูกันนะครับ ครับขอบคุณครับ